สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไปอัปเดตข่าวกันนะ วันนี้ก็เป็นข่าวจากยูโรนั้นเลยนะ เมื่อคืนนะครับ ในเกมที่โปรตุเกสเฉือนเช็ก สองหนึ่ง ก็มีสถิติใหม่ของคริสเตียโนโรนัลโดเกิดขึ้นนะครับ เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์นะที่ได้ลงเล่นในศึกยูโร ถึง หก สมัยนะครับ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำได้ โรนัลโดนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ แล้วก็ทุกสมัยเป็นต้นมาเลยนะครับ จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว หก สมัยเคยพาโปรตุเกสคว้าแชมป์ไปหนึ่งครั้ง ก็คือปี สองพันสิบหก สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับโรนัลโด แต่ในขณะเดียวกันเขาเสียสถิติด้วยนะครับ คือก่อนหน้านี้โรนัลโดเป็นเจ้าของสถิติ ยิงประตูได้ ตั้งแต่นัดแรกที่เล่นยูโร นัดประเดิมสนามในยูโร ด้วยอายุน้อยที่สุดนะครับ ก็คือเคยทำได้ ไว้กับเกม เจอกับกรีซเมื่อปี สองพันสี่แต่เมื่อคืนครับ อาร์ด้ากือแลของตุรกีครับ ที่ยิงสุดสวย ใส่จอร์เจียนะครับ เป็นสถิติใหม่ครับ ก็ดับสถิติของโรนัลโดนะครับ กือแล สิบเก้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยสิบสี่ วันครับ สถิติของโรนัลโดเดิมนั้น ตอนนั้นทำไว้ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันครับ มาเฉือนกันนิดเดียวเลยนะครับ ก็ กือแลเป็นเจ้าของสถิติใหม่นะ ยิงประตูได้ในเกมประเดิมสนามยูโรด้วยอายุที่น้อยที่สุดนะครับ แต่ว่ายิงน้อยยิง ทำประตูด้วยอายุน้อยสุดในยูโรจริงๆ เป็นโยฮันโฟลันเตนนะครับ อดีตกองหน้าของสวิตเซอร์แลนด์ อันนั้น สิบแปด ปีเศษๆนะครับ แต่ว่านี่คือทำประตูได้ในนัดประเดิมสนามนะ มาที่คิเลียนเอ็มบัปเป้มีอัปเดตนะครับ หลังจากที่ดั้งจมูกหักไป ตอนนี้กลายเป็นว่าเกมที่จะเจอกับฮอลแลนด์นะครับ วันศุกร์นี้จะเล่นไม่ได้นะครับ นี่เป็น รายงานจากวงในฝรั่งเศสเขาบอกว่าทีมแพทย์ของฝรั่งเศสลงความเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเอ็มบัปเป้จะไม่ได้เล่นนะครับในเกมนัดนั้นกับฮอลแลนด์นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังมีอาการเจ็บอยู่นะครับ หลังจากที่มีการ คือไปตรวจมาแล้วไม่ต้องผ่าตัดก็จริงแต่ว่ายังมีการเจ็บมีการบวมแล้วก็ยังหายใจไม่สะดวกฉะนั้นพักดีกว่านะครับแต่ ถึงตรงนี้ยังไม่มีการ confirm นะว่าจะกลับมาเล่นได้นัดไหนนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้อ่ะ นี่ก็เป็น ทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ